สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาดูวิธีตีครีมขนมถังแตก หรือจะใช้เป็นครีมขนมเบื้องก็ได้ค่ะ สูตรนี้ตีขึ้นง่ายและเก็บได้นาน เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมกันก่อนค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะ เตรียมชามผสมใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ใช้เฉพาะไข่ขาวนะ เสร็จแล้วใส่กลิ่นวานิลา กลิ่นวานิลาจะช่วยดับกลิ่นคาวไข่ได้ดีเลยนะคะ อันนี้ก็ใส่ลงไปได้ตามความชอบค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เป็น SP ในขั้นตอนนี้เราจะใส่ SP ลงไปเพื่อช่วยความฟูตัวให้กับตัวครีมของเรานะ การที่เราใส่ SP ลงไปก็จะช่วยทำให้ครีมของเราไม่ยุบตัวง่ายค่ะ ส่วนคนไหนที่ไม่มี SP ก็สามารถใช้เป็นน้ำมะนาวแทนได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เป็นน้ำตาล ในวันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีค่ะ ก็จะช่วยเพิ่มความหอมให้กับตัวครีมของเราได้ดีเลยนะ ในส่วนของน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ก็จะชิ้นใหญ่เกินไปนะ เราก็จะนำช้อนมาบี้ให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะ พอบี้น้ำตาลได้ประมาณนี้เราก็จะนำตะกร้อไฟฟ้านะคะ มาตีด้วย speed ต่ำก่อนค่ะ ในขั้นตอนนี้ยังใช้ speed แรงไม่ได้นะ พอเราตีจนน้ำตาลเริ่มละลายแตกตัวออกจากกันแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะปรับมาใช้ speed แรงค่ะ พอเราปรับมาใช้ speed แรงเราก็จะตีไปจนกว่าตัวครีมของเราจะขึ้นฟูตัวดีค่ะ และที่สำคัญจะต้องให้ตัวครีมของเราตั้งยอดนะ ทำแบบนี้ก็จะช่วยทำให้ตัวครีมของเราไม่ยุบตัวง่ายค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตีจนตัวครีมของเราขึ้นฟูตัวดีแล้วนะคะ ที่สำคัญตัวครีมของเราก็ตั้งยอดดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ ตัวครีมของเราก็จะตั้งยอดประมาณนี้เลยค่ะ ตอนนี้ครีมของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ ส่วนระยะเวลาในการตีครีมเราก็ใช้เวลา สิบห้า นาทีค่ะ เพราะเราใช้เป็นเครื่องไฟฟ้าชนิดเล็กนะ ส่วนใครที่ใช้เครื่องใหญ่ก็จะใช้เวลาที่น้อยกว่านี้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับขนาดของความแรงของแต่ละเครื่องนะคะ เอาเป็นว่าให้เราตีไปจนกว่าตัวครีมของเราจะขึ้นฟูตัวดีแบบนี้ค่ะ และที่สำคัญตัวครีมของเราจะต้องตั้งยอดได้นะคะ เพราะการที่เราทำแบบนี้จะช่วยทำให้ครีมของเราไม่ยุบตัวง่ายค่ะ พอเราตีตัวครีมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะปาดรอบชามผสมนะ จากนั้นก็เก็บตัวครีมไว้ในกล่องค่ะ แนะนำให้เก็บใส่ภาชนะที่มีฝาปิดนะคะ เช่นกล่องถนอมอาหารนะ ก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา ก็จะเก็บได้อยู่ที่หนึ่งสัปดาห์ค่ะ เพราะในส่วนของตัวครีมนะคะ ถ้าโดนความร้อนจะทำให้ครีมของเราละลายง่ายมากค่ะ ดังนั้นแนะนำให้เก็บไว้ในตู้เย็นนะส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ